คนหลายแห้งๆเลย โอ้ คนหลายครับ อ่ะพี่น้อย เดี๋ยวต่อแถวกันพี่น้องครับ มากเลยครับ คนนี้ต่อแถวยาวมากเลยคนเยอะสุดๆเยอะมากครับวันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับ โอ้ คนเยอะมากเลย เรียบร้อยครับพี่น้องครับ หลังจากที่ต่อแถวแล้วก็สแกนอาโคดนะครับพี่น้องครับ นะครับสแกนอาโคดใบนั้นครับพี่น้องครับหมอเรียกของซันซีครับพี่น้องครับ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไปซันซีนะครับ อ่ะน้องครับ เป็นไรลูก อยากมาบานนะครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุทุกคนครับพี่น้องครับเมื่อนี้กามาพอกับผม BEER ใจดีแล้วนะครับพี่น้องครับ และก็กราบสวัสดีนะครับพี่น้องครับ เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นทั้งนอกและก็ในต่างประเทศนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับเมื่อนี้ก็พาลูกชายไปโรงพยาบาลคือเก่าพี่น้องครับตามที่ว่า
ไปโรงพยาบาล
หมอนัดนะครับพี่น้องครับ
ไม่
นะครับ
ไม่นะ
นี่ครับไม่ได้ไปลูกไม่ได้ไปไม่ได้ไปตรงตัวพี่น้องตรงตัว ไม่ได้ไปลูกนี่พี่น้อง
แล้วพ่อพูดทำไม
เอาพ่อพูดเล่นไงพ่อพูดเล่นไงพ่อพูดเล่นนี่พ่อพูดคุยกับกล้องอยู่พ่อพูดเล่นสวัสดีครับลูกสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับมองกล้องด้วยสิ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้หนูจะไปไหน
ผม
<laughs> จะไปหาพี่กังบงเอาโอเคครับพี่น้องครับ กำลังสีเดินทางไปพี่น้องไอ้พูดแล้วไปถ่าแท็กซี่อยู่หน้าปากซอยพูดแล้วพี่น้องโอ้ยพี่น้องเลยนะครับ ถ่าแท็กซี่ครับพี่น้องครับ
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวสิ ขึ้นแท็กซี่ไปพี่น้องเลยนะครับ พูดแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่หูว่าบ่ได้พี่น้องเลยนะครับ ตามเพิ่นนัดนะครับหมอนัดครับพี่น้องครับตรวจปอดคือเก่าพี่น้องครับนะครับเดี๋ยวอาการเป็นอย่างไรเดี๋ยวแจ้งบอกพี่น้องนะครับ นะครับเดี๋ยวไปรอถ่าแท็กซี่ก่อนครับนะครับ อ่าพี่น้องเลยข้ามถนนมาแล้วครับพี่น้องครับเพื่อจะข้ามถนนได้พี่น้องเลย นะครับรถหลายแห่งครับพี่น้องครับ นะครับผม รอถ่าแท็กซี่พี่น้องเลยนะครับ หมอนัดตั้งแต่เช้าพี่น้องครับ บอกว่าให้มาเพิ่นว่าให้มาแต่เช้าเด้อว่าซั่น นะครับ ปกติเพิ่นจะตื่นสายพี่น้องเลยนะครับ นี่ครับ เพิ่นตื่นสาย เพิ่นตื่นประมาณเจ็ดแปดเก้าโมงอะไรพี่น้องครับแต่มื้อนี้ต้อง
พ่อหนูรถอะไรอ่ะ
หมอนัดครับพี่น้องครับ ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับ บางคนก็พิมพ์เข้ามาให้กำลังใจนะครับบอกสู้ๆเด้อนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ของเบาเตียงทองนะครับ และก็บ่ว่าจะเป็นทั้งนอกและในต่างประเทศครับพี่น้องครับ หาแท็กซี่พี่น้องเลยนะครับ <laughs> ทำอะไรลูก บอกว่าจะไปหาหาปลาพี่น้องเลยต้องตัวว่าจะไปหาปลา ต้องตัวถ้าบ่ตัวไปบ่ได้เด้อพี่น้องเลยบ่ให้ไปบ่ไป ครับ เพื่อสิท้ารถได้พี่น้องเอ้ยนะครับ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวถ่ารถก่อนพี่น้องเอ้ยนะครับ ยาวหน้าแน่พี่น้องเอ้ยนะครับ ถ่ายแท็กซี่ครับ นั่งถ่ายแท็กซี่หน่อย เดี๋ยวรอก่อนพี่น้องนะครับ อ่าสัมภาษณ์หน่อยสิ สัมภาษณ์หน่อยสิครับ น้านนท์จะไปไหนครับ
พี่แก้มหวาน
ไปหาพี่แก้มบุ๋ม ไปทำอะไรครับ ไปทำอะไรครับ
เมื่อไปที่คัดแท็กซี่
ที่เหรอ
แท็กซี่เต็มมากเลย
เหรอ
เขาขับจอดมาแล้วเขา
หาแท็กซี่พี่น้องเลยนะครับ หาแท็กซี่ขนาดนั้นพี่น้องเลยมันแบบมันเป็นหมู่บ้านมันนอกนะครับครับ เป็นขนาดประมาณแปดเก้าโมงแล้วพี่น้องเลยแต่ว่ามันบ่มีแท็กซี่ ก็เลยว่าต้องนั่งต้องไปแต่เช้าพี่น้อง
พ่อ พ่อ
ครับ
เวลาเวลารถแท็กซี่ผ่านมาทำไมรถแท็กซี่ไม่จอด
มึงไงแท็กซี่มาแล้วนุ
ทำไมแท็กซี่อะไรสองคันเนี่ย
อ่า จอดบ่จอดจอดบ่จอด มันบ่มาคนละฝั่งพี่น้องเลย รถแท็กซี่ไม่มาลูก มาคนละฝั่งกัน มาทันมาพี่น้องเลย เพราะว่าโบคนละฝั่งมันก็ มันก็กลับรถบ่ได้กลับรถยากนะพี่น้องเลยนะครับ เออ เริ่มฮ้อนแล้วได้พี่น้องเลย โอ้ยขนาดยามมื้อเช้าได้พี่น้อง ครับ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเลยนะครับที่เขามาเบิ่งแล้วก็เขามาติดตามเขามา กดคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ พาลูกชายไปหาหมอครับ
หนูไม่ไป
โอ้ยลืมบอกลืมบอกครับลืมบอก
หนูเล่น
ไม่ได้ไปลูกพูดเล่นลูกพ่อพูดเล่นพ่อพูดเล่น
พ่อพูดเล่นอีกแล้ว
ครับลูกครับพ่อพูดเล่นลูก พ่อพูดเล่น
พ่อพูดเล่นอีกแล้ว
พ่อพูดเล่นอีกแล้ว เดี๋ยวรอถ่ายต่อไปพี่น้องครับ เผื่อมันสิมาครับ โอ้ โอ้นานแห้งพี่น้องเลย ครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงเลยพี่น้องเลย รถแท็กซี่ยังมามาอยู่ มากับบ่ว่างพี่น้องเลย
พ่อทำไมเขาไม่ว่าง
เดินเท้า
พ่อทำไมทำไมเขาทำไม
เดี๋ยวยืนลูกยืน มาอยู่แต่บ่ว่างพี่น้องเลยนะครับ มาอยู่นู่นเลยแต่บ่ว่างพี่น้องเลย <laughs> สงสารลูกเลย
คนไม่มีแล้วขับไปเลย
รอลูกรอรอต่อไปโอ้ยตีพ่อทำไมเนี่ย
เอาลุง
โอ้ยยุงโอ้ยมาตีหัวกันเลยโอ้ บอกว่ายุง หงาแกล้งพ่อเหรอแกล้งพ่อเหรอ
ยุง
อ๋อหนูตียุง <laughs> ตียุงอะไรยุงทำไมไม่เห็นยุงเลย ฮะ โอ้ยโอ้ยนั่งดีๆยืนดีๆเดี๋ยวพ่อล้มเดี๋ยวพ่อล้ม เดี๋ยวพ่อล้ม เอายืนนี่ถอยมาถอยถอยมา พี่น้องเลย เพื่อจะได้ไปโรงพยาบาล มานั่งรอถ่าเป็นชั่วโมงเลยพี่น้องเลย เหนื่อยไหมลูก
ไม่อยากเลยนึงมา
พูดเล่นพ่อพูดเล่น พ่อพูดเล่น เว่าเว่าไปก็บ่ได้แต่ว่าเขาก็เพ้อเว้าพี่น้องเลยนะครับ เพ้อเว้าแล้วลืม <coughs> ถาต่อไปพี่น้องครับ รอถาต่อไปพี่น้องเลยเพื่อแท็กซี่สิมาครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขามาเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เริ่มเมื่อยแล้วเลย เริ่มเมื่อยแล้วเด้อครับ มันนั่ง มันนั่งเริ่มเมื่อยแล้ว มันเริ่มเมื่อยแล้วพี่น้อง เริ่มเมื่อยแล้ว นี่ก็เป็นชั่วโมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยนะครับเพื่อ แท็กซี่ยังมามาเลยเหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยขาเหรอเป็นเมื่อยขาพี่น้องครับ ผมมีผู้อยากจอดเนี่ยมาเนาะ ผมมีผู้อยากจอดหลับเลยบ่เนาะ <laughs> ตาเป็นแนมรถ <laughs>
อ๋อนี่แท็กซี่สีม่วง
ไหน เฮ้ยเหรอ
ใช่
ไหน ไม่ว่างลูกไม่ว่างเขาไม่ว่าง เขาไม่ว่างเลย โอ้ เขาไม่ว่างนะลูก โอ้ย
น่าจะมีตุ๊กตาเต็มเลยเนาะ
ใช่ลูกเขาไม่ว่าง ลูกชายแนมรถแท็กซี่อย่างเดียวพี่น้องเลย ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ใจคิดว่าเลย เดี๋ยวใจเย็นๆลูกเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวแท็กซี่ก็มาลูกใจเย็น เป็นเมื่อยเลยเลยเป็นเมื่อยนั่งรอพี่น้องเลย รถแท็กซี่เพื่อสิมาแต่ละคันนี่พี่น้องเลยพู อ่าน่านั่งเลยพี่น้อง หาต่อไปครับ รอแป๊บหนึ่งนะลูกนะเดี๋ยวรถแท็กซี่ก็มานะครับ ครับ คนแนมซ้ายแนมขวาอยู่ไปหน่อยแนมซ้ายแนมซ้ายแนมขวาอยู่ <laughs> เอาสายออก <laughs> ไม่ต้องมองลูกเดี๋ยวลายตา ไม่ต้องมองครับ มีรถมาหรือเปล่านี่นี่ปัง ฮะ โอ้แท็กซี่มาแล้วครับ เออ <laughs> คนนี้เห็น เออมาแล้วลูกมาแล้ว มาแล้ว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  มาแล้ว อ่าเดี๋ยวพ่อเปิดให้อ่าโอเคครับไป เข้าไปลูกเข้าไป เข้าไปครับ อ่าเข้าไป โอ้ย เปิดที่ใด ไปครับไป โรงพยาบาลนี่ครับ ข้างหน้านี่ครับ
ไม่เอาอยากไปหาพี่
โรงพยาบาลอะไรครับ
โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ครับ
อยากไปหาพี่ชั่วโมง
อ๋อได้เลยลูกได้เลยได้เลยเดี๋ยวพ่อพาไป ฮอดแล้วพี่น้องขึ้นได้ขึ้นรถแล้วพี่น้องครับ เพื่อที่ได้ขึ้นรถไปหน่อยถ่าเป็นชั่วโมงกว่าๆนะครับ เป็นไงลูกได้นั่งรถละโอเคไหม โอเคไหมครับ ครับลูกครับเดี๋ยวก็ไปลูกเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ได้ไป เดี๋ยวเรารอรถเราไงรถเรายังไม่เสร็จเลย มาขยับมาพ่อแล้วขยับมาพ่อ
นั่งคนไหน
ฮะ
วันนั้นคนไหน
ก็พ่อจะพานี่ไงลูกจะกินอะไรหรือเปล่า ซื้อลูกโป่งไหม ซื้อลูกโป่งไหมครับ
อยากซื้อของเล่น
อ่าได้เลยครับ ต้องต้องยอมพี่น้องต้องยอมว่า ไปซื้อของเล่นคันบ่เป็นบ่ไปบ่ยอมไปพี่น้องนะครับ ได้ลูกเดี๋ยวตอนกลับมาได้ไหม โอเคไหม นะเห็นไหมเสียงไอ อ่ะโอเคพี่น้องครับเดี๋ยวหอดโรงพยาบาลเดี๋ยวไปหอดโรงพยาบาลอีกรอบนึงพี่น้องนะครับ อ่าใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องนะครับ รถติดแน่พี่น้อง ทางเขาโรงพยาบาลครับพี่น้อง รถติดมากเลยรถติดไหมลูก คนนั่งอยู่นี่ รถติดไหมครับ รถติดมากเลยครับ
อยากได้ของเล่น
ได้ลูกเดี๋ยวเราเสร็จเราก็ซื้อ รถติดแห้งพี่น้อยนะครับ
ซื้อที่โรงพยาบาล
เอ้พี่น้องครับ ทางเขาโรงพยาบาล ทางเขา
ที่ซื้อที่โรงพยาบาล หรือ
รถก็ติดแห้งพี่น้อยนะครับไกลที่เขาหน้าโรงพยาบาลเลยแต่ว่ารถมันหลายพี่น้อง นะครับ น้องนนท์หิวข้าวไหมลูก หิวข้าวไหมครับ หิวข้าวเอาเดี๋ยวพ่อพากินข้าวนะ เดี๋ยวพ่อพากินข้าว
ไอ้ที่เสร็จแล้วทำอะไร
เอ้ากินข้าวเสร็จแล้วก็ซื้อของเล่นนะครับ
เล่นนะ
ซื้อของเล่นนะครับ ซื้อของเล่นครับ
เล่น
นี่เข้าไปแล้วพี่น้อง โอ้รถติดแห้งพี่น้องครับ
รอเล่นนะของเล่น
ของเล่นแล้วก็เสร็จไงเดี๋ยวเราเสร็จจากนี้เราก็ไปซื้อไงลูก เอ๊ะ
ซื้อตรงไหน
รถติดแห้งไปเลย
พ่อซื้อตรงไหน
ซื้อตรงโน้นข้างนอกนู่นแล้วลูก มีแต่คนมาโรงพยาบาลหลายแห้งพี่น้อง
ข้างนอกมันไม่มีอ่ะพ่อ ราคาข้างนอกมันไม่มี
นะครับ ครับ
ไม่ดีมันไม่มี
รถติดไปหน่อยแค่ในทางขึ้นนี่คนมายังเสามาหลาย เข้ามาแต่เช้า นะครับ รถติดนี่ อ่ะไปลงเลย ลงเลยก็ได้ครับอ่ะ ร้อยบาท โอเคฮอดแล้วพี่น้องเลยแต่ว่าขึ้นไปข้างบนบ่ได้นะครับเพราะว่ามันรถติดแฮง
เขา
นะครับ
เขาคนลงเลย
ใช่คนลงนะลูก ไป ไปเลยลูกแป๊บนึงลูกอ่ะโอเค ลงไปเลยนะครับไปแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวยางขึ้นไปครับพี่น้องครับ รถติดหลายหลายพี่น้องเลยนะครับ เนี่ยให้เบิ่งบรรยากาศข้างหน้าครับพี่น้องรถติดแห้งพี่น้อง คนมาหลายยังไม่สอบ ไป คนหลายแห้งพี่น้องนะครับ คนหลายแห้งแห้งเลย โอ้ คนหลายครับ อ่ะพี่น้อยเดี๋ยวต่อแถวกันพี่น้องครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ หลังจากที่ต่อแถวเราจะสแกนอาโคดนะครับพี่น้องครับ นะครับสแกนอาโคดใบนั้นครับพี่น้องครับหมอเรียกของซันซีครับพี่น้องครับ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไปซันซีนะครับ นั่นนะครับ เป็นไรลูก เดี๋ยวมาบานนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นซันซีกันครับ ต่อไป ชั้นสี่ครับ อ่ะไปแล้วลูกเข้าไปเข้าไปเลย โอ เคชั้นสี่ นี่ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ตอนนี้ครับ วัดความดัน วัดความดันกับปกติครับพี่น้องครับ นะครับไข้กับปกติ งอแงพี่น้องนั่งรอสายคิว นะครับ แต่ว่าออกซิเจน มันบอกว่ามันต่ำไปหน่อยนึงครับพี่น้องครับ นะครับ แต่รอการพี่น้องรอเข้าไปตรวจข้างในพี่น้องครับ เป็นงอแงพี่น้องครับ เป็นบ่อยากเข้าห้องตรวจนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ นะครับ เดี๋ยวชี้แจงบอกอีกรอบนึงครับพี่น้องครับนะครับ เดี๋ยวเข้าห้องตรวจก่อนนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเป็นจังไงครับชี้แจงบอกพี่น้องนำนะครับพี่น้องจะขอบคุณพี่น้องหลายๆครับพี่น้องครับ
อันนี้เอกสารเนาะ เดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักว่าจะสูงหน่อยเมื่อกี้ลืมชั่งน้ำหนักค่ะ
ครับ อ๋อ อ่ะ เมื่อกี้คุณหมอเรียกครับพี่น้องครับเรียกไปวัดความสูงเลยละ เรียกตรวจอีกรอบหนึ่งนะครับนะครับนะขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ฝากกดเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามให้ด้วยพี่น้องนะครับ ไปแล้วพี่น้องครับ เป็นไรลูก
หิวข้าว
หิวข้าวหิวข้าวโอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวตรวจเรียบร้อยกันเดี๋ยวแจ้งบอกอีกรอบนึงครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องด้วยนะครับ